สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมนะครับ เก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผมกันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับเนาะ ผมจะพามา เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาสู่อีก ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมเคยทำนะครับเป็นเม้ามอยส์พระเครื่องนะครับเนาะ นะครับ เม้ามอยส์พระเครื่อง ก็คือนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมพบเจอในวงการพระเครื่องนะครับแล้วก็สิ่งที่ผม พูดโต้ตอบกับเม้นเนี่ยแหละครับเนาะผมก็มา เม้ามอยส์พระเครื่องนะเพื่อนๆพี่นะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ได้ฉุกคิดนะครับในบางสิ่งในบางอย่างที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับผมนะก็วันนี้นะครับเนาะผมจะมาเม้ามอยส์พระเครื่องนะครับเรื่องนะครับนี่นะครับ พระเก่าพิมพ์แปลกนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะพระเก่าพิมพ์แปลกนะครับ แล้วก็ความแปลกนะครับของวงการพระเครื่องบ้านเรานะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ นะครับคืออะไรยังไงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับค่อยๆฟังนะครับผมนะ พระเก่าพิมพ์แปลกนะครับเนาะที่ผมลงคลิปไปเมื่อประมาณสัก 2-3 คลิปก่อนนะครับที่มาขอความรู้กับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ FC นะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วตอนนี้มันก็มีเห็นไหมครับนะที่ผมขึ้นไปให้ดูนะครับมันก็ยังมีคนที่เชื่อว่านะครับ เก๊เก่านะเพื่อนๆนะครับเก๊เก่านะครับพิมพ์อุปโลกนะครับ นะเพื่อนๆนะครับนะ ยังมีคนพวกนี้อยู่นะครับนะ ผมก็คือผมไม่ว่าเขานะผมก็ตอบเขาดีๆนะครับเนาะแต่ ไอ้คำว่าเก๊เก่านะเพื่อนๆพี่นะครับที่เขา เซียนยุคเก่าเซียนเขาฝังหัวเรามาเก๊เก่าเก๊เก่านะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับ ผมอยากจะพูดวันนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่นะครับได้ฉุกคิดนะครับเนาะ <coughs> ที่ว่านะครับ ความแปลกประหลาดความแปลกของวงการพระเครื่องบ้านเราคืออะไรนะเพื่อนๆพี่นะครับ <coughs> ก็คือนะเพื่อนๆพี่นะอ่ะเนี่ย พระเครื่องพิมพ์แปลกนะเพื่อนๆพี่นะครับ พระเก่าอย่างเงี้ยพิมพ์แปลกนะเพื่อนๆพี่นะครับและความแปลกประหลาดของวงการพระเครื่องก็คือนะเพื่อนๆพี่ ถ้าเราพูดถึงของเก่านะครับของวงการต่างๆนะครับของในโลกเนี้ยนะครับที่พูดถึงความเก่านะครับเนาะที่เขาเกิดไม่ทันกันนะเพื่อนๆพี่นะครับ ถ้าเป็นวงการนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ที่เวลาเนี้ยเขายังมีนะครับขุดเจอนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ของโบราณนะครับเนาะขุดเจอซากไดโนเสาร์เก่าๆนะครับเนาะ ขุดเจอสุสานจินซีนะครับขุดเจอพีระมิดนะครับขุดเจอเมืองเก่านะครับนะครับ นะครับ พวกเนี้ยเขาขุดเจอนะครับเขาจะเร่งช่วยกันนะเพื่อนพี่เขาจะเร่งช่วยกันหาข้อมูลนะครับว่าอยู่ในยุคไหนอะไรยังไงนะครับเพื่อนพี่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับเขาเจอพวกเนี้ยนะครับเมืองเก่าศิลปะแบบนี้นะครับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะเครื่องมือเครื่องใช้เก่าๆนะครับ เขาจะช่วยกันค้นหาว่าอยู่ในยุคไหนนะครับนะ แต่มันแปลกประหลาดที่ว่านะครับ ทำไมวงการพระเครื่องทำไมเจอพระเก่าๆนะครับพิมพ์แปลกๆนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเก๊เก่าล่ะ ทำไมไม่ช่วยกันค้นหาล่ะมันด้วยพี่ ถูกไหมครับ ทำไมที่ไอ้ขุดเจอเครื่องไม้เครื่องมือเก่าๆเมืองเก่าๆพีระมิดเก่าสุสานจีนซีสุสานไอ้ของคนจีนเก่าๆทำไมเขาไม่บอกว่าเก๊เก่าบ้างล่ะมันด้วยพี่ ถูกไหมครับ ที่พระเครื่องเจอเก่าๆนะครับอายุเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย บอกเก๊เก่า นี่แหละครับความแปลกประหลาดที่นะครับ ที่ผมอยากจะสื่อให้เพื่อนๆพี่ดูนะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ อยากจะสื่อให้เพื่อนๆพี่ฟังนะครับว่าทำไมอ่ะเพื่อนๆพี่ พระแต่ละองค์เก่าๆก็หลักร้อยปีนะครับก็ตีเป็นวัตถุโบราณเหมือนเพื่อนพี่นะครับ อ่ะง่ายๆนะเพื่อนๆพี่นะครับอ่ะผมจะให้อ่านข่าวนะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่เขานะครับ ขุดเจอนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะผมจะอ่านข่าวให้ฟังนะครับเนาะเป็นของ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ เครื่องไม้เครื่องมือเก่าๆนะครับ โฆษณากันเด้งจังเลยนะครับผม ไปไหนแล้ว นี่นะครับเนาะ เครื่องไม้เครื่องมือเก่าๆนะเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเก่าๆนะครับ แล้วก็เป็นไงเขาจะว่ากันว่ายังไงเพื่อนพี่นะเห็นไหมครับ เขาก็ช่วยกันวิเคราะห์นะครับเนาะเป็นวัตถุโบราณนะครับที่เป็นข้าวของเครื่องใช้และเครื่องปั้นดินเผายุคก่อนประวัติศาสตร์อายุประมาณ1,000 ถึง 1,500 ปีนะครับเชื่อว่าเป็นบริเวณนี้เป็นจุดที่ค้นพบเป็นชุมชนโบราณของชาวบ้านยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แต่นะครับเวลาพระเครื่องทีไรนะบนวีนะครับไม่มีใครจะสนใจหาอายุหรอกนะครับเก๊เก่าเก๊เก่าเก๊เก่านะครับ ก็จะจำแต่ ไอสิ่งที่เขาพูดก่อหัวตัวเองมานะครับพิมพ์กูไม่รู้จักกูตีเก๊เก่าหมดนะครับ แปลกดีมันเลยพี่ดูโลกภายนอกเขาบ้างสิครับทั่วโลก เวลาเขาช่วยกันขุดเขาช่วยกันวิเคราะห์ครับพี่นะครับว่าของในยุคไหนหลวงพ่ออะไรปีไหนของ สมัยไหนนะครับแต่วงการพระเครื่องบ้านเราจีนไม่รู้จักเก่ามากูตีเก๊หมดนะครับพี่นะครับ เอาง่ายๆนะครับถ้าคนพวกนี้ว่างๆนะพี่นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาตีเก๊นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาตีเก๊ทีหลังก็ยังไม่สายนะครับนะ ผมอยากจะถามนะครับไปหาประวัติมาหน่อยนะพี่นะครับไปหามาแล้วค่อยมาตีเก๊นะครับผมอยากจะทราบว่านะ วัดในประเทศไทยนะครับนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับมีกี่วัดนะครับวัดชื่ออะไรบ้างนะครับทั้งขึ้นทะเบียนและไม่ขึ้นทะเบียนนะครับ ทั้งขึ้นทะเบียนถูกต้องและไม่ขึ้นทะเบียนที่ถูกต้องนะครับผม นะครับ แล้วนะครับเนาะเคยมีพระจำวัดอยู่ที่วัดนั้นนะอยู่กี่รูปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะพวกนี้นะครับชื่ออะไรบ้างนะครับเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ แล้วแต่ละรูปที่เคยจำวัดนะครับสร้างพระคนละกี่รุ่นคนละกี่องค์นะครับ แล้วนะครับแล้วรวมกันนะพระที่ออกจากวัดนั้นนะมีกี่รุ่นนะครับและมีกี่องค์นะครับและมีบรรจุกุอะไรบ้างนะครับไปหามานะเพื่อนๆนะครับ คือนะครับเอาให้รู้ข้อมูลพวกนี้ก่อนดีไหมครับเราค่อยมาตีพระที่เราไม่เคยเห็นไม่รู้จักนะครับว่าเก๊พูดถูกไหมครับ แล้วมันยังมีนะเพื่อนๆนะครับพระกุที่พระมหากษัตริย์สร้างเจ้าขุนมูลนายสร้างนะครับคนมียศมีตำแหน่งพระฤาษีสร้างที่บรรจุกุต่างๆอีกมันไม่มีนะครับ ที่โดนขโมยไปบางทีก็หายไปนะครับ มันคุณรู้ทุกพิมพ์คุณรู้ทุกเนื้อคุณรู้ทุกองค์หรือเปล่าครับนะครับ แล้วจะมาบอกไม่เคยเห็นเก๊นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะนะครับเนาะข้อมูลพวกนี้คุณยังไม่มีเลยนะครับ ผมทำนะครับเพราะผมอยากผมมีพื้นที่ในโซเชียลนะคุณวีนะครับผมอยากให้คนรู้หลวงเนี่ยหลวงพ่ออะไรนะเผื่อบางคนเขาเล่นเป็นนะครับช่วยกันหาข้อมูลมา เล่นหาเข้าสู่วงการพระเครื่องนะครับ บางคนมันก็สวดด่าคุณวีนะมันไม่คิดจะรับอะไรเลยมันอยู่ในกะลามันนะคุณวีนะครับ คือกูรู้กูจะเล่นอยู่แค่นี้นะครับ ถูกไหมครับ เอาง่ายๆนะเพื่อนพี่นะครับของเก๊นะเพื่อนพี่นะครับ ของเก๊นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นสิ่งของนะที่เราเห็นกันนะครับผมนะครับ ของเก๊ก็ลาคอด ของเก๊ก็ลาคอสนะครับ เวอร์ซาเช่นะครับหลุยส์วิกตองอาดิดาสพูม่านะครับเนาะ เก๊เพราะอะไรนะพี่นะเก๊เพราะเขาขายได้ไงครับ แล้วคนซื้อไปก็รู้ว่าเก๊นะครับซื้อไปเพราะอะไรไปหลอกคนที่ดูไม่เป็นไงครับ ถูกไหมครับ นะครับ ทำไมเขาไม่เก๊ยี่ห้อไส้เดือนดินล่ะนะครับยี่ห้อหนอนใบไม้ล่ะนะ เพราะมันไม่รู้จักไงครับ สิ่งของนั้นไม่มีใครรู้จักที่จะซื้อไงครับ เราก็ต้องเก๊สิ่งที่ขายได้นะครับเนาะลาคอสเวอร์ซาเช่หลุยส์ตองอาดิดาสพูม่านะ มันเก๊มาตั้งแต่สมัยเราเรียนมาเลยนะครับ เก๊เพื่อที่จะหลอกขาย คนซื้อไปรู้ว่าเก๊แต่เขาไปหลอกขายคนที่ดูไม่เป็นนะครับ นะครับก็เหมือนถ้าเป็นพระก็เหมือนพระสมเด็จนะครับคือเรารู้จักพระสมเด็จไงครับ นะครับคนซื้อไปเขามีมุม เขาซื้อไปรู้ว่าเก๊เขาก็ไปหลอกขายคนที่ดูไม่เป็น ถูกไหมครับนะครับ อ่ะจะมาทำเสื้อนะครับยี่ห้อไส้เดือนดินนะครับยี่ห้อหนอนน้อยนะครับทำเก๊นะครับยี่ห้อไส้เดือนดินยี่ห้อหนอนน้อยขายใครล่ะครับเหมือนกันทำพระพิมพ์แปลกๆขายใครล่ะครับ ถูกไหมครับ มันก็เป็นตรรกะที่ ง่ายๆนะครับที่ เราดูทั่วไปแล้วเราก็คิดเป็นนะครับถ้าเราพอมีหัวสมองนะครับนะ ถูกไหมครับ ไม่ใช่อะไรที่กูไม่รู้กูไม่เห็นกูก็ว่าเก๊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 นะครับ คือจะรู้แต่ไอสิ่งที่ จะเล่นแต่ไอสิ่งที่เล่นนะครับจะเล่นก็เล่นไปเพื่อนพี่นะแต่อย่าไปทำให้ของอ่ะของดีๆมันต้องแบบ หาย คนพยายามจะงัดขึ้นมานะครับ มาหาข้อมูลกันมาช่วยกันหาข้อมูลคุณจะยันเขาลงไปอีกนะครับเนาะ นะครับ มันไม่ได้ผลเป็นผลดีกับใครเลยนะครับเนาะมันเป็นผลเสียคุณด้วยที่คุณไปดูถูก ของดีๆของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเกจิเก่าๆนะพวกนี้นะครับ ถูกไหมครับนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่นะครับที่ผมอยาก จะพูดจะคุยกับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะว่าความแปลกของวงการพระเครื่องเรานะครับเนาะนะครับ ของเก่าของโบราณสมัยก่อนเขาขุดเจอเขาช่วยกันหาข้อมูลนะครับแต่วงการพระเครื่องเรานะครับเนาะ นะครับ ไม่นะครับกูไม่เห็นกูไม่เคยเห็น กูตีเก๊อย่างเดียวนะครับทั้งที่แบบไอ้เรื่องวัดเรื่องหลวงพ่อเรื่องพระรุ่นตั้งแต่อดีตปัจจุบันเจ้าคุณมุนนายสร้างกุข้อมูลยังไม่มีเลยมันนี่นะครับ แล้วมันมาจากปากใครนะครับมันมาจากปากเซียนนะครับ เซียนนะครับเนาะพูดง่ายๆ คือพระสมเด็จนะครับ ตามประวัตินะครับเขาสร้างเป็นร้อยรุ่นมันมีนะครับ ก็เล่นกัน 3-4 รุ่นนั่นแหละนะครับ ไอพิมพ์อื่นที่ไม่เห็นกับพิมพ์ตลกพิมพ์อะไรก็ว่าไปไม่ได้นูเนื้อนะครับ เล่นกัน 3-4 รุ่นนะครับเอาแท้แล้วไงก็ไม่เล่นก็เล่นแค่นี้นะครับ แทนที่ จะเล่นเพราะเขาแท้นะครับพี่เนี่ยราคาก็ตามตกลงกันนะครับแต่อย่า ไปเอาพระเก๊ไปเอาพระแท้ว่าเป็นเก๊นะครับเนาะ พูดง่ายๆคุณเล่นแค่ 3-4 รุ่นนะครับเนาะพระสมเด็จโตตามประวัติวัดระฆังท่านสร้างไปแจกเรื่อยๆนะครับมันต้องมีหลายพิมพ์อยู่แล้วนะครับเนาะ แล้วท่านสร้างบรรจุกุด้วยนะครับกุเอากุที่สากลที่เราเล่นหากันนะครับเนาะก็กุเกศชโยนะครับเนาะ กุบางขุนพรหมนะครับแล้วบรรจุกุมันก็ตั้งมาตั้งมันก็สร้างมาตั้งแต่โบราณละ 84,000 นะครับ ถูกไหมครับ คือสมเด็จโตท่านนับถือพระกุนะครับไม่งั้นท่านไม่บดเอามวลสารของเนื้อ ไอ้ดินแดงๆมาใส่หรอกนี่นะครับ ท่านจะยัดกุ แค่150เหรอ200เหรอนะครับ พระจำนวนเยอะมันต้องมีมากพิมพ์อยู่แล้วนะครับแต่เขาก็เล่นกันแค่นั้นนะครับมันก็ขวานผ่าซากแค่นั้นนะครับคือคุณไปฟังมาจากคนที่แบบ จำกัดการเล่นนะครับเนาะคือจำกัดการเล่นเพื่อที่จะขายของแพงๆ นะครับแล้วก็มาจำมาเก๊เก่าเก๊เก่าเก๊เก่าก็ฟังหัวกันมานะครับเนาะ จริงๆอ่ะพระมันมีหลายพิมพ์นะครับตามประวัติก็มีเป็นร้อยพิมพ์นะครับ คิดง่ายๆนะครับพระบรรจุกุ 84,000 มันต้องมีหลายพิมพ์อยู่แล้วนะครับตามหลักทั่วๆไปนะครับแล้วก็สร้างพระไปเรื่อยๆนะครับ สมเด็จโตท่านสร้างไปเรื่อยๆวาระต่างๆมันก็ต้องมีหลายพิมพ์อยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนพระเบญจนะครับเนาะ นางพญาผงสุพรรณซุ้มกอนะครับ มันไม่ได้ขึ้นแค่กุเดียวนะครับ มันก็เหมือนศิลปะสมัยขอมล้านนาละโวอะไรอย่างนี้เพื่อนๆพี่นะครับเหมือนพระรัตนยุค พระรัตนะของอยุธยานะครับมันก็ขึ้นหลายที่ ซุ้มกอมันก็ขึ้นหลายที่มันก็ขึ้นแถวกำแพงเพชรสุโขทัยนะครับมันก็ขึ้นหลายที่นะครับแต่ก็เหมือนเดิมกำมั่นตู้ดินกูจะเล่นกูเนี้ยแพง แล้วมาจากใครอ่ะเพื่อนพี่ ก็มาจากคนขายผ้าที่จะขายเนี่ยอ่ะกูจะเล่นกูเนี้ยนะครับ เพราะอะไรกูมีของไงครับ กูนี้ต้องแพงนะครับแต่ขึ้นกันทั้งจังหวัดไม่เอาอ่ะจะเล่นกูนี้ เฮ้ยคุณไปฟังคนที่เขาขายผ้านะครับเนาะเขาไม่ได้สะสมเขาไม่ได้สนใจผ้าจริงๆอ่ะ คือเขาจะขายไงครับเนาะ นางพญาก็ขึ้นหลายกู่นะครับผงสุพรรณก็ขึ้นหลายกู่นะครับ ขุนแผนบ้านกลางก็ขึ้นหลายกู่นะครับเนาะพระล่วงลางปืนเอง ก็ขึ้นหลายกู่นะศึกษาดีๆนะครับนะ พระถ้ำเสืออะไรก็ขึ้นหลายกู่นะครับมันไม่ใช่แค่ ขึ้นกู่เดียวนะครับแต่เขาจะขายกู่เดียวไงครับนะแล้วเขาก็บีบเล่นนะครับแต่บางคนมองความไม่ออกนะครับกว่าจะไปฟังว่า เขาเล่นกู่นี้กู่นี้แพงมันไม่ใช่นะครับถ้าเพื่อนๆพี่จะใช้พุทธคุณมันมีหลายกู่ มันมีหลายกู่นะครับ คือพระกู่นะครับมันก็เหมือนศิลปะพูดง่ายๆก็เหมือนพระแก้บนของอยุธยานั่นแหละ มันเป็นการสร้างพระสมัยนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับสมมุติเพื่อนๆพี่เป็นเจ้าองค์หนึ่งนะครับท่านจะ เพื่อนๆพี่จะสร้างพระบรรจุกู่นะครับแล้วยุคนั้นพิมพ์ซุ้มกอกำลังดังใช่ไหมครับนะก็สร้างซุ้มกอเขาก็สร้างไปเรื่อย องค์ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5นะครับก็เหมือนพระแก้บนนะครับเขานิยมสร้างถวายวัดแก้บนนะครับเนาะ พระบูหนังบูเงินบูทองนะครับก็เป็นของคนรวยมาแก้บนก็เป็นของคนจนใช่ไหมครับเขาก็สร้างไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับเนาะ พระปู่หนังอยุธยาก็ขึ้นหลายกุเห็นไหมครับ มันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ผมอยากจะบอกให้ฟังนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาเม้ามอยกันนะครับเนาะก็เพื่อนๆพี่อยากให้เพื่อนๆพี่คือตั้งใจฟังนะครับในสิ่งที่ผมเปรียบเทียบนะครับเนาะ ส่วนพระวันนี้นะครับเนาะก็มาเป็นรูปประกอบเฉยๆนะครับเนาะเดี๋ยวก็ดูคร่าวๆก็ได้นะครับ เป็นพระเก่าพิมพ์แปลกนะครับก็ดูเนื้อหาละกันวันนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยดูไข่นะนี่นะ เนี่ยดูความแห้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้พระปิดตาเนื้อผงใบลานนะเพื่อนๆพี่ดูไข่แล้วกันนะครับดูไข่แล้วกันนะครับเนี่ยนะครับ องค์นี้อยู่กับผมหลัก10 ปีขึ้นนะครับ ดูไข่นะครับ ก็ยังไม่รู้ที่เหมือนเดิมนะครับ หาไม่เจอนะครับดูไข่นะครับไม่ใช่แต่ไข่ขาวนะจนเหลืองนะครับ นี่นะครับ ถ้าไขอย่างนี้นะครับนะถ้าเป็นตะกั่วนะครับขาวเหลืองอย่างนี้ก็เหมือนหลวงพ่อเนียมนะครับเนาะจะเป็นพวกไขบัวนะครับเนาะเห็นไหมครับ คือวันหน้าไข่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเขาเก่าแบบซ้ำซ้อนนะครับเขาไม่ได้เก่าชั้นเดียวนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับไข่ขาวไข่เหลืองนะครับเนี่ย เก่าพิมพ์แปลกนะครับส่วนพระองค์นี้ก็ เพิ่งได้มาสักพักนะครับเนาะดูเนื้อหานะครับเนาะ ผมดูเนื้อหาเป็น อินโดจีนนะครับดูเส้นใต้ซุ้มนะครับผมดูเนื้อหาเป็นอินโดจีนนะครับเพื่อให้พี่ดูนะครับ เพราะเขาแก่กว่าหลวงปู่นาคนะครับเพราะเขาดูจัดกว่าหลวงปู่นาคนะครับเนาะ ต้องไปเทียบพิมพ์อีกทีนะครับเนาะเนี่ยนะครับ ผมดูเป็นอินโดจีนนะดูเนื้อหานะครับเนาะ นะครับ แล้วพระสมเด็จอีกอย่างหนึ่งวันนี้นะบางคนนะครับเนาะ ไม่ได้สนใจหรอกนะครับเนาะ ถ้าไม่ใช่สมเด็จโตก็จะข้ามมา100 ปี ปี15ปี09ไม่พี่นะครับ แต่ไม่พี่นะครับ พระลูกศิษย์เขามีสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างต่อมาไม่พี่นะครับเขาสร้างต่อมาเรื่อยๆเหมือนหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเนาะ เขาสร้างต่อมาเรื่อยๆศิษย์เขาสร้างต่อมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ไม่ใช่สมเด็จโตนะครับแต่เนื้อหาดีๆมันก็เป็นสร้างยุคหลังนะครับก็เหมือนองค์เนี้ยนะครับเนาะเห็นไหมครับ ผมก็ดูเป็นอินโดจีนนะครับดูเนื้อหาแล้วกันนะผมดูพิมพ์นะครับดูเกศนะครับนะดูหูนะครับเห็นไหมครับ ผมดูไปทางนั้นนะครับแต่ยังไม่ได้เทียบพิมพ์นะครับต้องเทียบพิมพ์นะครับ แต่เขาน่าจะเป็นยุคนั้นนะครับเนาะเพราะหลวงปู่นาคระฆัง ไม่จัดเท่านี้นะครับผมนะอันนี้จะดูจัดกันหน่อยนะครับดูคุณพี่ดูเห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูขอบนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ คือนะครับพระนะครับ สิ่งของที่เราไม่เคยเห็นนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีนะครับถ้าเราคิด ตามหลักตรรกะนะครับเนาะไม่ใช่แบบ อะไรที่เราไม่เคยเห็นก็จะแบบไม่ใช่ไม่มีเก๊ไม่ใช่ไม่มีเก๊ ไม่ใช่จะอยู่แค่นั้นเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับ ก็สมัยก่อนนะครับเหมือนโคลัมบัสนะที่เขาล่องเรือไปนะครับเนาะเขาไปจากที่ยุโรปนะครับ เขาก็ล่องเรือไปทั่วนะครับ คนสมัยก่อนก็คิดว่ามีแต่พวกตัวเองอยู่บนเกาะนั้นแหละนะครับแต่โคลัมบัสเขาไม่คิดไงครับเขาก็ล่องเรือไปเรื่อยจนไปพบอเมริกาพบแอฟริกาใต้นะครับเพราะอะไรเพื่อนพี่นะ ถูกไหมครับ ถ้าคุณไม่คิดจะสนใจใคว่หาไอ้ค้นหาเพื่อที่จะวงการนะครับคุณก็เงียบๆดีกว่านะครับบางทีมามงมาเม้นอะไรอย่างเงี้ยมันคนทำเขาเสียกำลังใจนะครับเนาะ ถ้าเราไม่เห็นด้วยนะเพื่อนพี่เราเงียบนะครับเนาะถ้าเขาเจอมันก็ดีกว่าวงการพระนะครับถ้าไม่เจอ เขาว่าเหนื่อย คนเม้นเหนื่อยไหมล่ะคุณอยู่เฉยๆคุณเหนื่อยไหมล่ะ คุณต้องหาข้อมูลคุณเหนื่อยไหมล่ะ มันก็ไม่เหนื่อยนี่หว่าถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณไปพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันยิ่งกลับทำให้เขาเสียกำลังใจนะเพื่อนๆนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะ ก็ไม่รู้สิ่งที่ผมจะพูดยังไงนะเพื่อนๆนะครับผมก็พิมพ์เป็นหัวก็เขียนเป็นหัวข้อมานะเพื่อนๆนะครับก็มันย้อนไปย้อนมานะครับแต่ก็อยากจะพูดให้มัน เพื่อนๆพี่คือเข้าใจในสิ่งที่ผม สื่อนะเพื่อนๆนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็เม้นมาแล้วกันนะครับผมจะตอบให้นะครับว่าคืออะไรนะครับความหมายของ คลิปวันนี้นะครับเนาะที่เม้ามอยส์พระเครื่องนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับเนาะช่วยกดติดตามช่องนะครับกดไลค์ผมด้วยนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ